หมุนไหล่หน่อยหมุนมาข้างหน้าหมุนมาข้างหลัง แก้ง่วงหนะครับเอียงคอหน่อยซ้ายขวาหน้าหลัง โอเคพร้อมฝึกสมองนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง ขอแบบพร้อมเพรียงหนักแน่นนะฮะถ้าน้องๆปรบมือถูกขอให้คุณครูอาจารย์ทั้งหลายถูกหวยรวยเบอร์ในงวดถัดไป ปรบมือหนึ่งครั้ง เสียงดังขึ้นมาทีเดียวขอบคุณมากนะครับปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง ปรบมือห้าครั้ง นี่คุณครูกับนักเรียนจะปรบไม่เหมือนกัน เวลาบอกห้าครั้งอ่ะเอาคุณครูอย่างเดียวนะคุณครูปรบมือห้าครั้ง นั่นแน่ เปลี่ยนขึ้นมาทีเดียว ตอนแรกปรบธรรมดาไป นะครับโอเคฝึกสมองเพิ่มเติมยังไม่ให้นั่ง ขอปรบมือแบบ-1เริ่มหายมองหน้ากันช่วงนี้ฉันจ้องแต่จะบวกอย่างเดียว ปรบมือแบบ-1สมมุติผมบอกปรบมือ5ครั้งต้องปรบกี่ครั้ง หันมองหน้าเธอยิ้มเครื่องคิดเลขหน่อยก็แล้วแต่สะดวกนะครับ จากนี้ไปบอกปรบมือเท่าไหร่ลบออกในใจออก1เนาะแล้วก็ปรบมือตามนั้นคิดว่าทำได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ มั่นใจไหม ทำได้ไหม ปรบมือ5ครั้ง เอานะตามนี้นะกติกาเดิมนะปรบมือ5ครั้ง ปรบมือ4ครั้ง ถ้าครูผิดนะเอามือถือขึ้นมาถ่ายไว้เราไปลงใน TikTok ได้หลายวิวอยู่นะครับปรบมือ5ครั้ง ปรบมือ4ครั้ง เสียงแหววมาแต่ไกลๆเลยนะฮะ ปรบมือ4ครั้ง ปรบมือ2ครั้ง ปรบมือ4ครั้ง ปรบมือ2ครั้งปรบมือ3ครั้ง ปรบมือ1ครั้งนั่นแหละมาจบกันตรงนี้อ่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองนะ ฉันนั่งเลยครับ นะครับเกือบแล้วเกือบ